เดี๋ยวช่วงนี้เราจะลองไปประเมินกันดูครับนักวิเคราะห์มองตลาดหุ้นไทยกันอย่างไรบ้างนะครับ คุยกันกับคุณเกรียงไกร ทำนุทัศน์นะครับจากบล.เออีซีอยู่ในสาย สวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับ
สวัสดีครับผมเกรียงไกรครับ
ครับหุ้นไทยดูจะตึงๆขึ้นไม่ค่อยไหวแล้วอย่างรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่เลยครับ
ยังไงฮะ
<laughs> ยังรู้สึกขึ้นได้เรื่อยๆครับ
จริงป่ะครับเพราะอะไรครับ
ครับ ว่ากันด้วยสถิติก่อน stat นะครับหนึ่งคือเดือนตุลา
อืม
to date เนี่ยคนที่มาเป็นพระเอกช่วยเราเนี่ยคือนักลงทุนต่างประเทศครับ
ครับผม
ตัวเลข quarter to date หรือว่าตุลาวันนี้ซื้อมาแล้วบวก สองหมื่น ล้านครับผม
อืม
เป็นปัจจัยบวกอยู่ในขณะที่เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นเดือนที่เรารอเม็ดเงินของสถาบันเข้ามาด้วยเหมือนกัน นะครับผมเพราะฉะนั้นในแง่เม็ดเงินเนี่ยเรายังไม่เจอสัญญาณสาย
อืม
ข้อสองคือจากต่างประเทศอย่างที่เราแจ้งอาทิตย์ที่แล้วว่าไม่มีปัจจัยลบใหม่แต่มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามาครับผมก็คือ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อืม
speed การทำ คิว อี ในยุโรปกับในประเทศญี่ปุ่นมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
จากตัวเลขชะลอตัวทางเศรษฐกิจอย่างที่เราแจ้งครับว่า มันอยู่ในเฟสที่หามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะมีโมเมนตัมต่อเนื่องและยาวนาน นะครับผม
อืม
ถามว่าถ้าจะมีปัจจัยใหม่เรื่องจีนเข้ามาเราดูเราตามอยู่แล้วเราก็คอด้วยนะครับผมแต่ว่าเราคิดว่าปัจจัยเสี่ยงหลักๆเนี่ยจะยังไม่โผล่ในช่วงที่เหลือของปีจะไปโผล่ปีหน้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังขอ
ครับ
enjoy การไล่กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากต่างประเทศก่อนนะครับทั้ง คิว อี ญี่ปุ่นและยุโรปที่รอประกาศการซื้อเพิ่มในขณะที่เฟดเนี่ยเริ่มดอกเบี้ยไปแล้วนะครับผม
อืมครับ
ส่วนในประเทศนะครับผมจากนี้ไปก็ยังต้องตามรายสัปดาห์อยู่ดีนะครับก็คืออ่าหนึ่งโครงการประมูล สี่จี ใช่ไหมครับหนึ่งโครงการ รถไฟรางคู่หนึ่งโครงการรถไฟฟ้าและก็หนึ่งโครงการมอเตอร์เวย์เนี่ยก็อยู่ใน pipeline ที่กำลังมาครับผมที่เป็น fact เลยก็คือเรื่องการเบิกจ่ายภาครัฐเร่งมากขึ้นมีการออกมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับผม
อืม
ด้วยด้วย environment อย่างนี้จริงๆก็คือ มันอยู่ที่ระดับของ index level ขึ้นมาครับเราเรายังค่อนข้างสบายใจจนกระทั่ง index ไปถึงเป้าที่หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ก่อน
ครับ
นะครับผมแล้วถ้าจะเปลี่ยน slope ในการ trading คงจะเป็นตรงนั้นครับผม
อืมครับ
นะครับตั้งข้อสังเกตนิดนึงครับสัปดาห์ที่แล้วเราเจองบปตท.สผ.ค่อนข้างผิดคาดเยอะใช่ไหมครับผมจากขาดทุน
ใช่ครับ
สี่พัน ล้านเป็นขาดทุน สี่หมื่นหกพัน ล้านนะครับผมแทบจะถ้าเปลี่ยนสกุลเงินจะถูกต้องเลยนะครับผมแจ้งนิดนึงครับว่ามันเป็นการทำ Big Part Accounting ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้ไปความกังวลเรื่องนี้จะหายไปอยู่แล้วปตท.
อืม คือเคลียร์หมดในรอบนี้เลยอืม
สผ.เนี่ย ตอนนี้เทรดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า book ครับผม
ครับ
เรายังเคยประเมิน sensitive เลยว่าถ้าลงมาแถวๆ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า เท่า book เนี่ย มันมันมันจะเป็น upside ในการซื้อสำหรับนักลงทุนระยะกลางเรียกว่าถ้าซื้อได้ครึ่งเท่า
ครับ
book สผนี่เหมือน take over นะครับ ใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าตลาดมันเริ่ม react ในทางที่ไม่ลงแหละเพราะฉะนั้น
อือฮะ
ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราค่อนข้างมองทางบวกมากกว่าครับผมอยู่ที่ว่าจะเลือกชุดหุ้นไหน
ครับ ครับ อืมอืมอืม
นะครับแต่ในชุดหุ้นสไตล์ เอ อี ซี ครับผมต้องบอกว่าเราพยายามเจาะไปที่
ครับ
mid to small cap ถูกไหมครับผม
อ่าฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ preview งบเราก็ต้องเจอบริษัทที่เรา preview preview งบนะครับแต่
ครับ
top ชอบที่สุดสองตัวแต่ชอบน้อยที่สุดหนึ่งตัว
อ่าอ่าเดี๋ยวลองไล่เรียงกันดูมีอะไร
นะครับผม ได้ครับอขออัปเดตนิดนึงครับตัว Ford
ครับ
อ่ายังเป็นตัว call buy ของเราอยู่นะครับตอนที่เรา
ครับ
initial coverage เราตั้งเป้าว่าจะยอดขายตู้บุญเติมเนี่ยปีนี้อยู่ที่ หกหมื่น ตู้ใช่ไหมครับ แล้วความกังวลเรื่องคู่แข่งใหม่มาการเสียตลาดก็เข้ามาทำให้หลายคนคิดว่าตู้ปีนี้จะไม่ achieve เป้า ปรากฏพอเรา preview งบไตรมาสสามไปครับผมจำนวนตู้เนี่ยขึ้นถึง
อืม
หกหมื่น ตู้แล้วในเก้า
ครับ
เดือนแรกนั่นแปลว่าปีนี้เราต้องปรับประมาณการตัวจำนวนตู้บุญเติมเพิ่มแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
ครับผม อย่างที่สองนะครับผมซึ่งเรารอเป็น catalyst ต่ออีกหนึ่ง quarter ด้วยก็คือยอด top up รายได้ top up ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเติมเงิน ทั้งรายได้ค่าโฆษณา รายได้ vending machine รายได้ อาร์ โอ นะครับผมตรงนี้เนี่ย ปีไตรมาสสามเนี่ยเติบโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้อีกหนึ่ง
อืม
quarter เนี่ยเราเราคงถูกไฟบังคับต้องปรับ earning ขึ้นแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นอ่าเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ preview งบออกมาแล้วค่อนข้างสบายใจที่สุด
อือฮึ
นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ยัง maintain top buy นะครับ จริงๆ ไปหาอ่านใน paper จะเห็นเลยว่าค่อนข้าง
ครับ
เอ อี ซี ค่อนข้างจะบูตัวนี้ค่อนข้างมาก
เอาฟอร์สนะฮะ
ฟอร์ดครับผม
ไม่เอาเอฟมาร์
ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเรา imply คืออย่างที่เราแจ้งครับว่าในเรื่องของ upside เนี่ยนอกจากตู้เติมเงินทั้งในประเทศทั้งในประเทศฟิลิปปินส์ที่รอดูการเติบโตจากสตาร์เล็งเนี่ยเราดูเรื่องของธุรกิจวางระบบด้วยเหมือนกันซึ่งเขาก็มีงานประมูลรอ
ครับ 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 อือฮะ
bidding อยู่ครับผม
อืม
ครับ
ครับตัวอื่นล่ะครับ
ตัวที่สองนะครับที่เรา preview งบออกมาจริงๆเจองบดีหลายตัว แต่ตัวที่สองเราค่อนข้างชอบเพราะว่า story ชัดแล้วผมคิดว่าตลาดยังคุยกันไม่เต็มที่ด้วยก็คือตัว
ครับ
b e r y u k e r บี เจ ซี ครับ
บี เจ ซี เหรอครับน่าไม่ได้ได้ยินนานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ อ่าแจ้งนิดนึงครับว่า เบริยุเกอร์ตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราค่อนข้างมองแย่และจริงๆถ้าสังเกตตาม
ครับ
paper เราเนี่ยส่วนมากจะเป็น call sell มาซะมากกว่า call buy แต่ว่าเราเริ่มกลับมา
อ่าฮะ
call buy ได้ หนึ่งถึงสอง quarter แล้วครับ
ครับ
หลักๆเลยครับที่เราเห็นก็คือว่ารายได้ของ บี เจ ซี เนี่ยหลักๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากธุรกิจบรรจุภัณฑ์
ครับ
ธุรกิจบรรจุภัณฑ์รอบนี้ต้องเรียกว่าฟื้นตัวอย่างแท้จริง เพราะว่า product หลักๆ ก็คือการเปลี่ยนขวดเบียร์
ครับ
นะครับผมจากขวดสีชาเป็นขวดสีเขียว ซึ่งทำให้กำลังการผลิตของในบรรจุภัณฑ์เนี่ยต่อยาวและต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับได้ไปโพสต์ลงอินสตาแกรมไหมฮะ ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ ไม่ได้นะครับ
<laughs> อ่าต่อต่อต่อครับ
เป็นกิจการเบียร์แต่สองก็คือ ในประโยคโจหัวของเราเราเขียนอย่างนี้เลยครับว่าการเปลี่ยนขวดเบียร์ผลักดันผลการดำเนินงาน แต่มีประเด็นเรื่องของเมโทรเวียดนามก็คือหมดเรื่อง
ครับ
overhang
อืม
อ่านะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยกังวล บี เจ ซี ว่าจะใช้งบลงทุนค่อนข้างสูงใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ ข่าวร้ายหายข่าวดีเข้ามา อ่า
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้น earning เริ่มกลับมาครับผมแล้ว fair value เนี่ยเราประเมินไว้ที่
ครับผม อืม
สี่สิบห้า บาทนะครับในขณะที่
ครับ
earning มันเป็น turn around อย่างแท้จริง แล้วก็มีปัจจัยผลักดันที่แท้จริงเนี่ยก็เรายังชอบครับ
ครับ อ่าฮะ
ยิ่งถ้าไปดูผลการดำเนินงานของเวียดนามเนี่ยสัดส่วนรายได้บรรจุภัณฑ์ค่อนข้างโตได้ดีด้วยครับผม
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้น
ราคาก็ตอบรับขึ้นมาพอสมควร
ใช่ครับผมเราตอบรับโอ้ยเรา
ก็ยังพอมี upside นี่
target สี่สิบห้าบาท
อ่ายังมี upside อยู่ยังมี upside อยู่
อีกไกลเลยครับผมเพราะว่าตอนปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็น
ครับผม
House of Bear ตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เราเห็นจุดที่เป็น turning point เราเลยต้องรีบ call ต่อเนื่องเลยครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ แต่ที่เหลือก็ก็ค่อนข้างอ่าอย่างงบ Syntec เราดูโอเคนะครับงบ
ครับ
บี เค ดี Bangkok Decker เนี่ยดีอยู่เหมือนกันนะครับเก้าเดือนแรกของปีนี้โต
อืม อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเดือนแรกปีที่แล้วนะครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับตกแต่งนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอ่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างแจ้งนิดนึงว่า ผิดหวังกว่าตัวอื่นนะครับผมก็แจ้งบริษัท
ตัวไหนฮะ
เอ็ม ซี Max ครับผม
อ๋อแม็ก
พอดีพอดีเขามีissue เรื่องของอ่า same store sale ติดลบไปยอดขายขาดสาขาเดิมเนี่ยติดลบไป ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
แถมการเปิดสาขาใหม่เนี่ยมันยัง generate cost แทน income อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นข้อดีมีอย่างเดียวครับก็คือมันยังจ่ายปันผล
ครับ
ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แปลว่า downside ต่ำแต่ถามว่า
อ่าฮะ
business model ตอนนี้ยังยังยังไม่อยู่ในไอเดียที่ผมชอบ
ครับ
ได้ ยังไม่เห็นจุด turning point ครับผมก็คงจะฝากว่าอาจจะเป็นตัวที่เราชอบน้อยที่สุดใน coverage สำหรับหุ้น small cap นะครับ
อ่าฮะ
แต่ตัวที่เราค่อนข้างชอบที่สุดตอนนี้สองตัวแรกเลยคือตัวของ Forth
ครับ
กับตัวของอ่าอ่าตัวของ บี เจ ซี นะครับแต่ส่วนค้ามาดกรุงไทยเครดิตการ์ดยังชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
อ่าฮะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสังเกตเลยครับว่าตลาดค่อนข้างมีการประกาศ earning ที่ไม่ยอมไม่ยอมตามเศรษฐกิจละ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
เริ่มสวนแล้วโดยเฉพาะในกลุ่ม small cap นะครับผมอย่างคามาดเนี่ย
ครับ
call มาเป็นเดือนเลยเหมือนกันครับ
อืมอืมอืม
ก็ยังงบดีอยู่ครับผม
ครับคือตอนนี้อ่ะถามอย่างนี้ดีกว่าจะได้รู้ว่ามุมมองนี่เป็นเป็น bullish มากขนาดไหนให้ถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในตอนนี้
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วเราวางแผนนิดนึงครับว่าเราจะปรับจากอ่า buy นะครับหรือว่า winter relief เนี่ยไปเป็น trading buy เนี่ยอ่า index เลย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นต้นไปนะครับ range
อ๋อเมื่อเลยพันสี่ห้าสิบ
ใช่ครับ เราคิดว่า speed ของหุ้นจะเริ่มเปลี่ยนลงในขณะที่
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เรายังยังไม่ยังไม่
ครับ
bear มากในตอนนี้นะครับ
ครับ
แต่แจ้งนิดนึงครับ ความกลัวที่น่ากลัวเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเซ็ตผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ มาได้เนี่ย
อ่าฮะ
เรากลัวตลาดจะค่อนข้างมองดีมากๆดีแบบ
อ๋อ
new high เลย ซึ่งเราซึ่งแจ้งนิดนึงครับว่าเรามีมุมมอง bullish ก็จริงแต่ target ของเรา สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ย maximum หนึ่งสี่แปดศูนย์ ยังไม่เลย หนึ่งพันห้าร้อย ครับ
อืมก็คือ upside มันยังไม่ถึงกับมากนักแต่ชุดหุ้นที่เราเลือกเนี่ยมันไม่ได้อิงตาม SET Index แบบเป๊ะๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าบริษัทที่เรา call มา สามสิบบริษัทเนี่ยมีงบ growth แล้วก็ไม่ใช่ growth ระดับ digit เดียวด้วยเป็น growth ระดับสอง digit หลาย ๆ ตัวเลยเหมือนกันครับผมต้องเรียกว่าดูเป็นรายหุ้นสบายใจกว่าดูเป็นราย
อืมอืม
sector ครับ
ครับแล้วหุ้นตัวใหญ่ล่ะครับเราชอบบ้างไหมฮะ
หุ้นตัวใหญ่เราแจ้งนิดนึงครับว่าคงเป็น consensus call นะครับ แต่ top pick เนี่ยก็คือตัวแรก ๆ คือต้องท่องเที่ยว เอ โอ ที
อือฮึ
ถ้าถ้าผมต้องเลือกหุ้น Big Cap จากที่มีทั้งหมดตัวเดียวเลยผมเลือก เอ โอ ที
อ๋อครับ
นะครับผมเพราะว่ารายได้ของสนามบินยัง strong อยู่ แล้วก็ ก่อนหน้านี้โดน penalty ไปจากนักท่องเที่ยวจีนแต่นักท่องเที่ยวจีนก็เป็นตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ราคาถ้าแบบแถวๆต่ำสามร้อยเนี่ยเป็นเป็น buy call อย่างเดียวเลยครับ
อืม อืม
นะครับอีกตัวหนึ่งคือเราขออิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าเราขอเลือกตัว
ครับ
เค ซี อี ครับ
เค ซี อี นะฮะ
ใช่ครับผมซึ่งซึ่งเราคิดว่า
อืม
earning ค่อนข้างสีเขียวที่สุด เราก็ลอง test แล้วล่ะว่างบไตรมาสสามหลายๆบริษัทเนี่ยค่าเงินบาทอ่อน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องแจ้งนิดนึงครับว่าพอไป survey preview งบมาเนี่ยกลายเป็นว่าตัวที่ดีที่สุด เค ซี อี ครับ
อืม อืมอืมอืมครับ
ครับผมก็เลยก็เลยคิดว่าจำเป็นต้องเลือกตัวใหญ่ต่อไปก่อนครับผม
ครับ แล้วเงินสดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนี่ถือเพื่อรอซื้อหรือว่ายังไงหรือรอ follow ตามหรือยังไง
จริงๆเป็นเป็น trading ครับ เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้มันมีธีมเล็กๆธีมย่อยๆ อย่าง asset play เข้ามาเยอะแยะแล้วครับผม
อ่าฮะ
อ่าอย่างอย่างตอนนี้จะเห็นหุ้นในกลุ่ม property หลายตัวที่มีเปิดโครงการคอนโดมานะครับผมแล้วแล้วก็เป็น
ครับ
asset play แต่ต้องใช้จริงๆครับว่า trading เพราะว่าจุดอ่อนของงบเลยถ้าเป็นสินทรัพย์เนี่ย value มันพร้อมปรับขึ้น
ครับ ครับ
ตามมูลค่า แต่เวลา preview งบเนี่ยมันยังไม่มี
อ่าฮะ
รายได้กับกำไรเข้ามาอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมันจะ
อืม
call ได้แค่ trading ครับ
อืม ที่ผ่าที่ผ่านมาเราไม่เคยชอบหุ้น laggard เลย ตอนนี้เริ่มกลับมามองบ้างหรือยัง
เอ่อจริงๆจริงๆมีมองนะครับผมแต่ว่าจะถ้าถ้าให้เจาะระบุไปในกลุ่มเลยเนี่ยเรากำลังจับตาเกี่ยวกับเรื่องของสองอย่างครับหนึ่งคือยอดขายสมาร์ทโฟน ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแบบเยอะ
อ่าฮะ
แล้วมันจะลิงก์กับยอดขายอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีการเปิด Windows สิบ ในปีหน้าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับทั้งอิเล็กทรอนิกส์ทั้งการจำหน่ายมือถือเนี่ยเป็นตัวที่เราค่อนข้างชอบ
อืม
แต่ว่าต้องบอกว่าชอบในลักษณะ
อ่า
trading แต่อีกธีมหนึ่งจะชอบในลักษณะถือยาวเลยครับเพราะว่าทุกครั้งที่
อ๋อ
preview งบจะค่อนข้าง strong มากเราชอบกลุ่ม
ครับ
leasing ครับผมทั้งประเภทบัตรเครดิตคือ เค ที ซี แล้วเราก็ยังชอบอ่าเมืองไทย leasing กับสวัสดิ์ด้วย แต่ว่าจะให้น้ำหนักสวัสดิ์มากกว่า
อืม อืม ได้ครับ
ได้ครับ
อ่ะ ก็ลองไปทำการบ้านเพิ่ม วันนี้ขอบพระคุณมากครับ คุณเกรียงไกรครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับนะวันนี้ก็ได้ชุดหุ้นมาเช่นเคยนะครับ จากทางบล.เอ อี ซี นะครับ ที่ยังคงเน้นไปที่หุ้นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ถามถึงหุ้น Big Cap มาไว้เผื่อด้วยนะครับ เผื่อท่านไหนชอบลงทุนในหุ้นตัวใหญ่ๆ ก็จะได้มีการบ้านลองไปศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติมก่อนจะพิจารณาลงทุนนะครับบล.เอ อี ซี ยังมองตลาดหุ้นค่อนข้างสดใสกว่าเขาเพื่อนนะครับ ก็ลองไป ต่อยอดกันดูนะครับ เพราะว่าแต่ละโบรกเกอร์มองไม่เหมือนกัน บางคนมองว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จะขึ้นไปนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ แต่ก็มองแนวรับด้านล่างไม่ไกลเหมือนกัน แต่บล.เอ อี ซี ดูเหมือนว่าจะให้น้ำหนักในเชิง positive หรือว่าเชิงบวกกับตลาดหุ้นไทยมากกว่าครับ พักกันอีกครู่หนึ่งฮะกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามประเด็นข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนและข่าวสารด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันครับ